ให้ถ้าเป็นปืนให้สังเกตก่อนว่า อาวุธปืนนั้นคืออาวุธปืนอะไรนะครับถ้าเป็นปืนลูกโม่นะครับให้จับไปที่ที่ตัวลูกโม่ครับยกมือขึ้นในลักษณะของท่ายอมแพ้ก่อนแล้วเจรจานะครับหลักการแรกก็คือเจรจาต่อรองนะครับเอาให้ยืนอยู่ให้มือเราอยู่ในระดับปืนระดับเดียวกับปืนนะครับ เวลาเวลาเราจะเข้าปฏิบัติการนะครับให้ให้มีคำพูดออกไปเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจเขานะครับ เพื่อแยกประสาทเขาถ้าเขามีการจะยิงเราจริงๆนะครับเราต้องบอกพี่อย่าทำผมเลยครับในระหว่างที่เราพูดประโยคนะออกไปนะครับพี่อย่าทำผมเลยครับมีอะไรพี่อยากได้อะไรพี่เอาไปเลยหรือเขาพูดนะครับก็อย่าให้จบประโยคนะครับเพราะคำพูดของคนเนี่ยมันจะแยกประสาทนะครับ ถ้าเราพูดเราก็ปฏิบัติการในระหว่างเราพูดถ้าเขาพูดก็ปฏิบัติการในระหว่างเขาพูดอย่างเช่นถ้าผมพูดก่อนนะครับ พี่อย่าทำผมเลยครับมีอ่ะเนี่ยเราพูดก่อนเลยอย่าพูดให้จบนะครับ เสร็จปุ๊บเราจับที่ ตัวปืนเสร็จปุ๊บมือนี้ก็ตกไปที่ปืนนะครับแล้วเหวี่ยงปืนเข้าหาตัวเขานะครับถ้าปืนอยู่ใน อยู่ในมือเขาก็ดึงเหวี่ยงปืนแล้วดึงเท้ากลับมาครับเสร็จปุ๊บก็เอาปืนตัวเองนะครับออกมาใช้งานนะครับอย่าเอาปืนเขานะครับ เอาปืนตัวเองมาใช้งานแทนนะครับ เอาปืนตัวเองมาใช้งานเพราะเราต้องมั่นใจปืนเรามากกว่าปืนเขา นะครับ อ้าวท่าแรกเนี้ยมีใครสงสัยไหม เอาปฏิบัติเลย อ้าวทั้งหมดแถวหน้าหมดกำลังอัน